สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวหุ้นเจาะตลาดค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สดลึกแม่นยำเห็นอนาคตเพื่อนักลงทุนรายย่อยค่ะ เช้านี้อยู่กับดิฉันภัทรีภัทรโสภสกุลค่ะ
และผมธนชัยนานครครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ หุ้นที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยเป็นหุ้นร้อน หุ้นร้อนที่ว่าก็คือ เอ โอ ที หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ เอ โอ ที เขามีปัญหาอยู่ในเรื่องของการคิดค่าเช่าที่ดินสนามบินทั้ง หก แห่งที่ เอ โอ ที เนี่ยเขาเป็นคนดูแลอยู่
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าย้อนหลังไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อย หลายปีที่ผ่านมา เอ โอ ที เขามีการจ่ายค่าเช่าที่ดินคิดเป็นเงินกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาทต่อปี
อันนี้คือสนามบินทั้งหกแห่งเลยนะครับเออทั้งหกแห่งเลย
ค่ะทั้งหกแห่งเลยให้กับกรมธนารักษ์
ใช่ครับ
แต่ทีนี้หลักๆเนี่ยค่าเช่ามันจะไปอยู่ที่นี่แหละค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิ
อ่าตามที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
ใช่ เพราะว่าแค่สนามบินสุวรรณภูมิแค่แห่งเดียวนะคะ ก็จ่ายไปประมาณปีละ หนึ่งพันห้าร้อยล้านบาทแล้ว
อืมครับ
และที่ผ่านมาการคิดค่าเช่าค่ะ เขาจะมีการคิดแบบจ่ายส่วนแบ่งรายได้ หรือว่า revenue sharing ที่มีการจ่ายจัดเก็บไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อมาก็มีการเสนอให้จัดเก็บแบบใหม่ที่เรียกว่า
ครับผม
Return on Asset หรือว่า อาร์ โอ เอ
ครับผม
ทีนี้เมื่อวานไปคุยกันแล้ว
ใช่เมื่อวานนี้เขาก็มีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะหาข้อสรุปว่าตกลงแล้วจะจัดเก็บในรูปแบบเดิมหรือรูปแบบใหม่ดีนะครับก็เป็นการหารือกันระหว่างผู้บริหารของกรมธนารักษ์นะครับแล้วก็ผู้บริหารของ
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษนะครับ เอ โอ ที นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับมีข้อเสนอมาจากของกรมธนารักษ์นะครับว่าจะจัดเก็บค่าเช่าที่ดินนะครับเป็นสองรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เอ่อ แอโรนะครับก็คือส่วนที่ใช้ในกิจการการบินนะครับอันนี้ก็จะใช้ในรูปแบบของเอ่อรูปแบบเดิมนะครับนั่นก็คือในส่วนของ revenue sharing นะครับก็คือจัดเก็บไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นพื้นที่ในเชิงพาณิชย์หรือ non aero นะครับอันนี้ก็อาจจะมีการจัดเก็บนะครับตามรูปแบบใหม่นั่นก็คือ return on asset นะครับหรือ อาร์ โอ เอ แล้วก็อาจจะมีการเก็บในอัตราประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ โอ เอ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการหารือเมื่อวานนี้ก็เขาบอกว่าให้ เอ โอ ที เองนั้นไปคำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าหากจัดเก็บในรูปแบบใหม่ดังกล่าวนะครับจะทำให้
ค่ะ
เอ โอ ที นั้นมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเขาก็ยังมีข้อเสนอมาด้วยนะครับว่าแต่หากดูแล้วมันสูงเกินไปเนี่ย
อืม
เอ โอ ที ก็สามารถกลับมาต่อรองได้อีกนะครับอันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมีความอารมณ์อร่วยต่อกันนะครับระหว่างตัวของ เอ โอ ที แล้วก็ธนารักษ์นะครับเพราะว่าธนารักษ์เองก็เข้าใจปัญหาดีนะครับว่าหากจัดเก็บในปริมาณที่มากๆ เอ โอ ที เองนั้นก็อาจจะต้องมีการผลักภาระไปกับผู้ผู้โดยสารนะครับแล้วก็ความเดือดร้อนมันก็จะไปตกกับทางด้านผู้โดยสารที่มาใช้สนามบินนะครับ
อืม ค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวต้องไปรอเขาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องที่คุยกันเมื่อวานสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้หารือคือจะมีการคิดค่าเช่าย้อนหลังหรือไม่
อ่าครับผม
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าหุ้นของ เอ โอ ที เมื่อวานนี้ก็
ปิดตลาดปรับลดลงไปนะครับหนึ่งบาทมาปิดตลาดที่
เออ ค่ะ
สามสิบเก้าจุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เอ โอ ที กับธนารักษ์ยังคงคิดค่าเช่าในรูปแบบเดิมอยู่นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
นะครับ
รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะไปคุยกันได้หรือไม่หรือถ้าหากว่าคุยกันแล้วงบประมาณมันดูสูงเกินไปที่ต้องจ่าย
ใช่ครับ
ก็อาจจะมีการต่อรองแล้วก็ลดลงมาอีกก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามหุ้นแนะนำประจำวันนะคะในช่วงหุ้นดาวเด่นค่ะ
ไทยประกัน